เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Honda City ครับ Honda City เครื่องเกียร์ดีสีสวยเลยเป็นสีฟ้าตรงรุ่นนะครับหน้าเดิมหลังเดิมฝาเดิมไม่เคยแกะ สีสันรอบคันบางๆอาจจะมีด้านแดดเลียบ้างครับเลเกอร์ด้านแดดเลียบ้าง เครื่อง 1.5 IDSI เครื่องดีขับนิ่มเลยครับ แอร์เย็นฉ่ำยางก็ยังใหม่ครับไปขับใช้งานกันได้อีกยาวภายในสวยสะอาดเบาะไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ด้วยนะครับ สวยหรู VIP เล่มชุดโอนครบ กับราคาเพียง 48,000 บาทเท่านั้นเอง 48,000 บาทครับ ราคานี้ต่อรองได้ด้วยครับต่อรองได้นิดหน่อยพิกัดดูรถอยู่นครปฐม ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ของเครื่องเดิมๆสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบครับไม่มีทำสีน็อตไม่ขยับครับ ก็คือไม่มีชนหนักไม่เคยถอดออกไปซ่อมสีนั่นเองเลขไมล์ 303,000 สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ